สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 2 มีนาคม เย็นนี้เรามาดูข่าวเชลซีกันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ลือกันหึงรูดิเกอร์หารือย้ายหนีเชลซีซบเรอัลมาดริดหรือว่าเปแอสเช โดยการที่ทางอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปราการหลังสโมสรฟุตบอลเชลซีแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวหารืออย่างต่อเนื่องถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากทางรังสแตมฟอร์ดบริดจ์สู่บิ๊กทีมอย่างทางเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเซนเตอร์แบ็กไวส์เปรนี้กับทางสิงห์บลูนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และไม่มีความคืบหน้าใดๆในสัญญาฉบับใหม่กับทางสิงห์ครามเชลซีแต่อย่างใดแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะแสดงท่าทีก่อนหน้านี้มาว่ามีความสุขดีกับทางเดอะบลูแต่แย้มมาว่ายังมีอีกหลายคนที่ต้องตัดสินใจในครั้งนี้ โดยการรายงานจากทางสกายสปอร์ตชี้มาว่าในเวลา1เดือนที่ผ่านมาไม่ได้มีการหารือใดๆระหว่างตัวเขากับทางต้นสังกัดและก็มีแนวโน้มมาว่ารูดิเกอร์นั้นจะยังไม่ตัดสินใจถึงอนาคตในเส้นทางการค้าแข้งจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ด้วยเหตุผล2อย่างคือเขารักและก็เคารพสโมสรจนไม่ต้องการจะเสียสมาธิในการเล่นและอีกทางคือต้องการชั่งน้ำหนักถึงทางเลือกต่างๆที่เขาได้รับหนึ่งในทางเลือกนั้นก็คือจดปากกาขยายสัญญาเพิ่มเติมกับทางเชลซีเช่นเดียวกันนะ โดยสื่อดังกล่าวนั้นชี้มาว่ามาดริดเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่จับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดและก็ได้ตั้งโต๊ะเจรจากับทางเอเจนต์ของแข้งรายนี้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับทางเปแอสเชทว่าทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนเมื่อทางมาริซิโอ โปเชติโนมีแผนประเด็นโยงกับทางแมนยูอย่างต่อเนื่องในการเข้ารับตำแหน่งกุนซือหลังหมดวาระของทางราล์ฟ รังนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางสกายระบุเลยว่าเชลซี ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางรูดิเกอร์อยู่ในระดับที่สูงสุดของพรีเมียร์ลีกหากพวกเขาหวังที่จะรั้งแข้งรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไป เจ้าสัวสวิสพร้อมซื้อสิงห์ราคาต่ำกว่า 2,000 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยฮันจอกวิลมหาเศรษฐีสัญชาติสวิสอ้างมาว่าตนเองนั้นได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมกันยื่นข้อเสนอซื้อสโมสรเชลซีในมูลค่ากว่า 2,000 ล้านปอนด์แต่คงไม่ได้ควักกระเป๋าตนเองเจ้าเดียวเพราะยังมีนายทุนอีก 6-7 รายนะฮะพร้อมร่วมลงขันในครั้งนี้ โดยการรุกรานของยูเครนของกองทัพรัสเซียนั้นทำให้หลายชาติทั่วทั้งโลกพยายามคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจสังคมและก็แม้แต่วงการการกีฬา และก็หางเลขนั้นส่งถึงมิสเตอร์โรมัน อับราโมวิชเจ้าของสิงห์บลูเพราะสายสัมพันธ์อันแนบแน่นของกับทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจนทางเสี่ยหมีแถลงการวางมือจากเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรเชลซีและก็ให้มูลนิธิของทีมดำเนินกิจการต่อไปส่วนเขาก็เตรียมจะปล่อยหุ้นในมือออกแก่เจ้าของรายใหม่นำมาซึ่งการแสดงตนของมหาเศรษฐีวัย 86 ปีที่ถูกประเมินว่ามีทรัพย์สินกว่า 4.3 พันล้านปอนด์พร้อมจับมือพวกพ้องเพื่อรับไม้ต่อจากทางอับราโมวิชบริหารงานในสแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ โดยทางอับราโมวิชนั้นพยายามเสนอขายวิลล่าในประเทศอังกฤษเขายังต้องการจะปล่อย chelsea ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ผมและเจ้าอื่นๆอีก3รายนั้นถูกเชิญชวนจากทางอับราโมวิชให้ซื้อกิจการสโมสร chelsea เมื่อวันอังคารก่อนถึงตอนนี้ก็นั่งรอมาได้ 4-5 วันแล้วเพราะข้อเรียกร้องจากทางอับราโมวิชสูงไปคุณก็ทราบมาว่า chelsea นั้นติดหนี้แกอยู่ 2,000 ล้านปอนด์แต่สโมสรไม่มีเงินจ่ายนั่นคือสถานการณ์วันนี้แต่ก็ยังไม่ทราบตัวเลขชัดเจนมาว่าจะปล่อยที่ราคาเท่าไหร่กันแน่ที่ตนเองจินตนาการก็คือเริ่มจับงานบริหาร chelsea ร่วมกับทางพันธมิตรแต่ก็ต้องประเมินสถานการณ์เบื้องต้นเสียก่อนที่ยืนยันได้ในเวลานี้คือไม่ฉายเดี่ยวนะหากต้องการซื้อ chelsea จริงๆก็ต้องมีหุ้นส่วน 6-7 เจ้าในครั้งนี้ โดยวิสร่ำรวยจากการก่อตั้งบริษัทเวชภัณฑ์ System USA ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปัจจุบันในครั้งนี้ บาร์เซโลน่าใกล้สมหวังเซ็นล่วงหน้าคริสเตนเซ่นรับ chelsea ร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ โดยทางบาร์เซโลน่าเหลือเพียงรอการตัดสินใจสุดท้ายของอันเดรสคริสเตนเซ่นรับของ chelsea กับการย้ายไปร่วมงานกับพวกเขาในแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งรับทีมชาติเดนมาร์กไว้ชาปีรายนี้มีสัญญากับทาง chelsea จนกระทั่งจบฤดูกาลนี้และตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมที่เขาย้ายมาร่วมงานตั้งแต่ปี 2012 โดยบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกตกเป็นข่าวกับเขามาโดยตลอดหลายเดือนโดยเฉพาะบาร์เซโลนาซึ่งตามการรายงานระบุเลยว่าเขาตกลงเบื้องต้นกับนักเตะได้แล้วตามกฎที่นักเตะสามารถเจรจากับทีมใดก็ได้หากสัญญาเหลือในช่วง 6 เดือนสุดท้ายฐานี้ขึ้นกับว่าทางคริสเตนเซ่นจะสรุปสัญญาและก็สัญญาล่วงหน้ากับพวกเขาหรือไม่ก็เท่านั้น โดย chelsea นั้นกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวรับเมื่อ 3 แนวรับของทีมประกอบไปด้วยเซซ่า อัสริกวยตา อันโตนิโอ เรดิเกอร์ และก็อันเดส คริสเตนเซนกำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลนี้พร้อมกับมีข่าวการย้ายออกจากทีมด้วยกันทั้งหมดเลยขณะที่ทาง chelsea เองก็ตกเป็นข่าวเตรียมกลับไปล่าตัวชูกุนเด้แนวรับชาวฝรั่งเศสของเซบีย่ามาร่วมงานด้วยหลังจากที่พวกเขาพลาดได้ตัวร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา น่ารักจังเลยภรรยาเกป้าออกโรงปกป้องสามีหลังซัดจุดโทษข้ามคานทำ chelsea อดแชมป์ซะอย่างนั้น โดยงานนี้ถ้าผมภรรยาสุดสวยของเกป้าอลิสบารากาได้ออกโรงปกป้องสามีสุดที่รักหลังตกเป็นแพะรับบาปในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ โดยงานนี้ภายหลังจากที่เกม Liverpool สามารถเอาชนะ chelsea ในการดวลจุดโทษไปด้วยสกอร์ 11-10 ในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวคัพ 2021 และคว้าแชมป์สมัยที่ 9 ของสโมสรได้สำเร็จเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยภายหลังจากเหตุการณ์ที่ทางเกป้าผู้รักษาประตูของ chelsea ยิงจุดโทษไปเข้าจะทำให้ทีมแพ้ไปแบบน่าเจ็บใจจนมีแฟนบอลจำนวนมากไปรุมแสดงความคิดเห็นไม่พอใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งทางอันเดรส มาร์ติเนส อดีตมิสยูนิเวิลส์ของประเทศสเปน และเป็นภรรยาสุดที่รักของเกป้า ได้ออกมาแสดงความเห็นหลังสามีเป็นแพะรับบาปในเกมนี้ โดยที่ภรรยาของเขาก็ได้เปิดเผยมาว่ามันไม่ยุติธรรมนะสำหรับทางสามีของเธอที่จะต้องมานั่งฟังรับฟังคำด่าทอของผู้อื่น แต่เธอได้พูดได้เพียงแค่นี้ และจะอยู่ในให้กำลังใจความสามารถของเธอตลอดไป มหาเศรษฐีสวิสยืนยันได้รับข้อเสนอขายเชลซีจากทางโรมันอับราโมวิชนะ โดยฮันจอกไว้มหาเศรษฐีชาวสวิตเซอร์แลนด์เผยว่าเขานั้นได้รับข้อเสนอขายสโมสรฟุตบอลเชลซีแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในมูลค่ารวมแล้วกว่า 2,000 ล้านปอนด์พร้อมกับนักลงทุนอีก 6-7 ราย ตามการรายงานจากทางเดลี่เมลสื่อแดนผู้ดี โดยเศรษฐีวัย 86 ปีรายนี้ ผู้มีทรัพย์สินมูลค่ารวมแล้ว 4.3 พันล้านปอนด์ได้ยอมรับนะว่าตัวเขานั้นสนใจจะคว้าสิงห์บลูแบบลงแข่งขันกับนักลงทุนรายอื่นมาบริหารต่อจากทางโรมันอาบราโมวิชหลังจากที่เสี่ยหมีแสดงท่าทีเป็นกังวลต่อการถูกแทรกแซงจากทางรัฐบาลอังกฤษต่อกรณีของรัสเซียทำสงครามกับทางยูเครน โดยไว้ระบุว่าเขานั้นจะศึกษารายละเอียดถึงความเป็นไปได้ที่จะคว้าเชลซีมาอยู่ในความครอบครองโดยคาดกันว่ามูลค่าของสิงห์ครามเชลซีนั้นจะทะลุเกิน 2,000 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยอับราโมวิชเนี่ยพยายามจะขายบินร่าของเขาในอังกฤษเขายังต้องการที่จะกำจัดนะฮะเชลซีออกไปให้โดยได้โดยเร็วที่สุดไว้ได้กล่าวกับทางบรินสื่อในสวิตเซอร์แลนด์ผมและนักลงทุนอีก3รายได้รับข้อเสนอเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในการขอซื้อเชลซีจากทางอับราโมวิช ผมยังคงต้องรอเวลาอีก 4-5 วันอับราโมวิชนั้นตั้งราคาที่ต้องการไว้สูงเกินไปเชลซีติดหนี้เขาอยู่ 2,000 ล้านปอนด์แต่ทีมไม่มีเงินนะตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดมาว่าราคาขายเท่าไหร่กันแน่ แข้งเชลซีทนไม่ไหวผ่าตัดกล่องดวงใจในเวมบลีย์ทันทีหลังจบเกมคาราบาวคัพ โดยงานนี้ประกันหลังดาวดวงใหม่ของเชลซีทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงขอให้แพทย์ผ่าตัดด่วนในบริเวณห้องแต่งตัวของสนามนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ โดยภายหลังจากเกมที่ทาง Liverpool สามารถเอาชนะเชลซีในการดวลจุดโทษไปด้วยสกอร์ 11-10 ในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวคัพ 2021 และคว้าแชมป์สมัยที่ 9 ของสโมสรได้สำเร็จเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางเดอะมิเรอร์สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าภายหลังจากเกมนี้เทโบชาโรบาปราการหลังดาวรุ่งของทีมถูกนาบีเกต้ามิดฟิลด์ของทาง Liverpool เตะเข้าไปบริเวณกล่องดวงใจของเขาซึ่งเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บหนักแต่ก็สามารถที่จะกัดฟันเล่นจนหมดเวลาได้สำเร็จในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมีการรายงานมาว่าภายหลังจากที่คว้าชัยชนะได้แล้วนั้นทางนักเตะได้เข้าห้องแต่งตัวทันทีและเข้ารับการตรวจเช็คก่อนในห้องแต่งตัวของสนามก่อนที่จะมีการขอให้ผ่าตัดด่วนทันทีในห้องแต่งตัวซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักที่จะมีการรักษาด่วนในสนามการแข่งขันในช่วงนัดที่ผ่านมา และข่าวเชลซีในช่วงเย็นนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกคนติดตามรับชมกันต่อไปครับ